Here she come.
มัน
Ooh, she come. Hi, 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 my dear first. Hi, my dear first.
<laughs> โอ้น่ากินมากเลยอ่ะ วันนี้หนู lucky มากเลย สามีทำเฟรนช์โทสต์ให้กินนะทุกคน ปิดกระทะด้วยค่ะ
ฝรั่ง ฝรั่ง toast แสบไม่ก็ได้
อาราดให้หนูหน่อย
อุ้ยแคว
ใส่เนยไหม ไม่ต้อง
เอาไหมไอ้ลงไปเด้อมี
butter อยู่นี่ no อันนั้นมันนั้นอันนั้นมันอันนั้นมันเหมือนกัน
Buttermilk sauce อ๋อ
เนี่ย
เอามือเอาใส่ไหม
วันนี้หนู lucky มากเลย ราดเลยค่ะ
No butter, no butter.
ไม่มี butter อยู่แต่หนูไม่ใส่อู้
อะไร
looks nice thank you you อะ
กินนอกทำแบบนี้นี่มีของจริงทั้งหมดเดี๋ยวทำไมได้ทำไม ผมทำหัวใจทำไม่ได้
<laughs> ทำหัวใจ จะทำหัวใจให้หนูเหรอ
เออ ครับทำไม่ได้ก็ได้ทำอะไรก็ได้ในหัวใจนี่
เออ
หัวใจนี่
<laughs> ทุกคนนี่ ใส่นี่ค่ะ อ่านสิคะคุณอำนาจ
Hungry dear,
Hungry
you hungry? Hungry Jack, hungry กบก็ได้ hungry กบ
จริงๆเขาต้องมีเนยใช่ปะแต่เราไม่มีเนย เรามีเนยแต่เรา อันนี้มันแพนเค้กไง แต่เราเฟรนช์โทสต์วันนี้กบ lucky มากเลยค่ะทุกคน คุณสามีทำเฟรนช์โทสต์ให้กินนะทุกคน เป็นอะไรที่
ตัวฟ้าร้อง
ใช่
พายุมา
<laughs> ว่าทำไ
พายุมา
มถึงลาสเวกัสถึงมีพายุ ก็นี่ไงทุกคนนี่แหละเหตุผล
มันไม่ให้อยู่ตรงนี้ดู
นี่แหละคือเหตุผล ฝนตกฟ้าร้อง เพราะว่าคุณสามีกบทำขนมทำเฟรนช์โทสต์ให้กิน มาค่ะทุกคน
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
โอเค thank you ที่รัก
มีทางไหนครับ
เนี่ย นี่ เห็นไหมอ่ะ นี่รู้สึกจะ take care ดีมากเลยนะ โอ้ยทุกคนมันน่ากินมาก ฉ่ำอ่ะ กบชอบแบบฉ่ำๆมันหยุดสาเฉยๆหรอก หนูก็เลย lucky อ่ะ วันนี้เขาหยุดงานไง
แค่นี้แหละ
thank you ที่รัก
อ่ะป้องให้ได้คำนึง พอไหม
ร้อน
โอเคไหม
อร่อยมากป้อนอร่อยมากเลยว่าง
ไม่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 กินไปเถอะไม่เอา
ร้อน ร้อน อร่อยอ่ะ ทุกคน พูดไม่ได้มันร้อน ในปาก น่ากินมาก มาค่ะทุกคนมากินเฟรนช์โทสต์ด้วยกันที่รักมึงเอาของที่รักดิ
ครับ
ขอบคุณนะคะทุกคนที่รับชม รักษาสุขภาพด้วยนะคะ แล้วเพื่อนๆทุกคนค่ะ บ๊ายบาย mini heart
ไม่ฮอต call me call me ต้องการอีกสั่งมาเลยนะ
<laughs>
ผมสั่งให้
โธ่อย่าเดี๋ยวขอพูดหน่อย อย่าพูดว่าสั่งมันเลยนะ เดี๋ยวผมทำให้นี่กี่ปีกี่ชาติเนี่ย จะทำให้เมียกินเนี่ย เวลาเมียบอกให้ทำให้กินหน่อย
ไม่เจอฟ้าฝนกับฟ้าร้องสั่งมา
no no
ให้
no เวลาหนูบอกให้กินให้ทำให้หนูกินสามีบอกว่ายังไงทุกคน ที่รักไปกินร้านอาหาร อยากกินอะไรเดี๋ยวไปสั่งกิน
เอาแซ่บๆเนาะ
ขอบคุณอีกทีนะคะ บ๊ายบายค่ะ